สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม ก็เป็นแค่สถิติทางคณิตศาสตร์นะครับสูตรการ หาตัวเลขดับเพื่อคัดเลขเด่นนะครับโดย วิธีความน่าจะเป็นนะครับว่าจะออกตัวไหนตัวไหนนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับเลขดับล่าง นะครับหน่วยล่างนะครับหลัก เลขดับหลักหน่วยล่างนะครับผมสูตรทั้งหมดที่ใช้ก็จะมีหนึ่งร้อยสิบสี่สูตรด้วยกันนะครับสำหรับหลักหน่วยล่างนะครับก็ศูนย์ถึงเก้านะครับสิบตัวเลขนะครับมาดูว่าตัวเลขไหนนะครับแต่ละตัว นะครับใช้เลข สูตรแต่ละสูตร กี่ จำนวนนะครับผมก็เริ่มกันเลยนะครับผม มาดูที่ศูนย์นะครับผมศูนย์มีแปดสูตรบอกว่าดับนะครับหนึ่งมีสิบสี่สูตรบอกว่าดับสองมีสิบสองสูตรบอกว่าดับ สามมีหกสูตรบอกว่าดับสี่มียี่สิบเอ็ดสูตรบอกว่าดับนะครับห้ามีสิบสูตรบอกว่าดับหกมีสิบเจ็ดสูตรบอกว่าดับเจ็ดมีสิบสี่สูตรบอกว่าดับแปดมีห้าสูตรบอกว่าดับและเก้ามีเจ็ดสูตรบอกว่าดับนะครับผม ก็จะคัดเลขเด่นง่ายๆโดยนะครับผมก็คัดที่แปดนะครับมีห้าสูตรนะครับก็คือ ใช้สูตรน้อยที่สุดนะครับแปดนะครับก็ให้เป็นเลขเด่นนะครับแปด รองลงมาก็จะเป็นเลขสามนะครับมีหกสูตรนะครับผม และก็ เก้ามีเจ็ดสูตรนะครับผมสุดท้ายนะครับก็แปด อ่าศูนย์นะครับ มีแปดสูตรนะครับก็คือเด่นก็จะเป็นแปด สาม เก้า ศูนย์นะครับแปด สาม เก้า ศูนย์นะครับผม นะครับ ทีนี้ แปด สาม เก้า ศูนย์ ผมจะใช้เลขดับสนิทมาตัดและก็ เลขหลุดหนึ่งครั้งนะครับเลขดับสนิทนี้ผมใช้สถิติตั้งต้นนะครับสิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับก็คือเลขดับนี้ยังไม่เคยหลุดเลยสูตรที่ใช้นะครับผมแล้วก็หลุดหนึ่งครั้งนะครับตั้งแต่สิบหกมีนาคมปีหกสองนะครับผมใช้สูตรหลุดหนึ่งครั้งมาตัดร่วมกับดับสนิทนะครับ ที่ยังไม่เคยหลุดเลยนะครับผมก็ จะมีด้วยกันนะครับ ส่วนสูตรที่ผมกาดอกจันไว้นะครับก็คือดอกจันนี้เท่ากับหนึ่งสูตรนะครับ ถ้ามีสองอย่างเช่นสี่นะครับมีสองสูตรที่บอกว่าดับนะครับดับสนิทนะครับ และก็ แปดมีสองสูตรนะครับที่บอกว่าแปดดับสนิทและก็เก้ามี หนึ่งสูตรที่บอกว่าดับสนิทนะครับ นะครับฉะนั้นให้ตัดแปดและเก้าออกไปเลยนะครับผมแปดและเก้าออกไปเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะเอาสูตรสถิติที่ดับสนิทมาให้ดูนะครับเนี่ยครับ แปด และ เก้า นะครับ แปด และ เก้า นะครับ และ สี่ นะครับ แปด เก้า และ สี่ นะครับผมเนี่ย มี สี่ มี แปด มี เก้า ที่ดับสนิทนะครับผม มี สี่ ฉะนั้นเลขเด่นก็จะมีดังนี้นะครับผมเลขเด่นก็จะเป็น ศูนย์ นะครับผม หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด นะครับผมอันนี้คือเลขเด่นเดี๋ยวเราจะมาตัดอีกทีหนึ่งนะครับให้เหลือน้อยจำนวนที่สุดนะครับผม นะครับฉะนั้นถ้าเราตัดแปด เก้า แล้วก็สี่ออกไปแล้วนะครับแปด เก้าและสี่ออกไปแล้วนะครับก็จะเหลือในกลุ่มเด่นนะครับ แปด เก้า ก็จะเหลือเด่นก็คือสามและศูนย์นะครับสามและศูนย์ที่เด่นนะครับผม สามและศูนย์ทีนี้เราจะใช้ มาดูเลขศูนย์กันนะครับว่า ศูนย์มี อ่าสองสูตรนะครับหลุดหนึ่งครั้งนะครับกำกับอยู่นะครับแล้วก็ หนึ่ง มีสิบสี่ตัวเลยสิบสี่สูตรบอกว่าดับนะครับและก็สามสูตรหลุดหนึ่งครั้งกำกับ ส่วนสิบสองก็คือเลขสองนะครับสิบสองสูตรนะครับมีหกสูตร หลุดหนึ่งครั้งกำกับไว้อยู่แล้วก็สามนะครับมีหนึ่งสูตรหลุดหนึ่งครั้งกำกับไว้อยู่นะครับสี่นี่คือตัดนะครับห้านะครับผมมีสิบสูตรแล้วก็ จากจำนวนสิบสูตรมีสามสูตรนะครับหลุดหนึ่งครั้งกำกับไว้อยู่หกมีสิบเจ็ดสูตรนะครับสิบเจ็ดสูตรนะครับมีสามสูตรที่หลุดหนึ่งครั้งกำกับไว้อยู่นะครับเจ็ดนะครับมีสิบสี่สูตรบอกว่าดับแล้วก็ภายในสิบสี่สูตรมีสี่สูตร หลุดหนึ่งครั้งกำกับไว้อยู่ส่วนแปดและเก้านะครับมี สูตร ดับสนิทนะครับบอกว่าดับสนิทไม่มานะครับผมฉะนั้นนะครับผมก็จะเหลือ สามและ ศูนย์นะครับผมซึ่งสองตัวนี้นะครับผม สูตรที่หลุดหนึ่งครั้งก็สามารถหลุดได้นะครับสูตรทุกสูตรสามารถหลุดได้นะครับ เราจะคัดเลขเด่นนะครับก็คือก็จะได้ศูนย์กับสาม สามกับศูนย์นะครับผมในส่วนของเอ่อ เลข ในส่วนของเลข หน่วยล่างนะครับผมก็จะได้ สามนะครับเพราะว่ามีหกสูตรแล้วก็ หนึ่งตัวกำกับไว้อยู่มีสุดมีสิทธิ์หลุดนะครับผมสามนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมสามมามาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสามมาดูอีกครั้งหนึ่ง นะครับจากสูตรดับล่างทุกหลักนะครับผมสาม สามมันดับนะครับผม สามดับนะครับ สาม สี่ ห้า หก แปดนะครับผมสามดับ ก็จะเหลือเด่นนะครับเนี่ยเด่นล่างนะครับศูนย์ นะครับเด่นล่างศูนย์แสดงว่าสามน่าจะดับนะครับ เราอ้างอิงสูตร ดับล่างทุกหลักนะอ้างอิงสูตรดับล่างทุกหลักนะครับ ดับล่างทุกหลักบอกว่าสามดับนะสามดับ นะครับผม นะครับ บอกว่าสามดับแสดงว่าเหลือศูนย์ตัวเดียวนะครับเนี่ย บอกว่าสามดับแสดงว่าเด่นเหลือศูนย์ตัวเดียวนะครับ นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกันไว้ก็ได้นะครับสามแต่เด่นหน่วยล่างก็คือศูนย์นะครับ แล้วก็ที่บอกว่าเด่น หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด มาดูที่หนึ่ง สอง สามนะครับที่บอกว่าเด่นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ดนะครับ มาดูที่เลขหนึ่งนะครับหนึ่ง สิบสี่สูตรนะครับสิบสี่สูตรบอกว่าดับนะครับ น่าจะดับนะครับผม สองมาดูสองนะครับที่บอกว่าเด่น นะครับมีสิบสองสูตรบอกว่าดับและภายในสิบสองสูตรมีหกสูตรนะครับกำกับไว้อยู่ว่าแน่นหนาว่าไม่มาแน่นอนนะครับ มาดูที่เลขห้านะครับผมอ่ามาดูที่สามก่อนนะครับมาดูที่สามนะครับ สามบอกว่าเด่นนะครับผมสามบอกว่าเด่นแต่ในส่วนของ อ่าเลขดับล่างทุกหลักบอกว่าดับนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ผมให้กันไว้ก่อนนะกันไว้ก่อนนะครับผมกันไว้ก่อนทีนี้มาดูในส่วนของเลขห้านะครับเลขห้าบอกว่าเด่น นะครับ ก็ สิบตัวนะน่าจะไม่มานะครับแล้วก็มีสามสูตรกำกับไว้อยู่ มาดูที่เลขหกนะครับผม เลขหก สามสูตรนะครับจากสิบเจ็ดสูตรนะครับมีสามสูตรกำกับไว้อยู่คิดว่าดับนะครับผมน่าจะดับเพราะว่าสิบเจ็ดสูตรเลยนะครับบอกว่าตัวนี้เนี่ยไม่มาแน่นอนนะครับ แล้วก็มาดูที่เลขเจ็ดนะครับมาดูที่เลขเจ็ดนะครับ ก็สิบสี่สูตรก็เยอะเหมือนกันแล้วก็จำนวนในสิบสี่สูตรมีสี่สูตรการันตีบอกว่า อ่าหลุดหนึ่งครั้งการันตีบอกว่าดับนะครับผมทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นก็เหลือแค่สองตัวนะครับผมสามกับศูนย์แต่สามมันมีสูตรดับล่างทุกหลักกำกับไว้ว่าดับนะครับผมฉะนั้นเด่นก็จะเป็นเลขศูนย์นะครับเพราะว่าแปดสูตร
เป็นมันมีสองฝั่ง
หกสูตรนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
แต่มาดูแล้วว่าเป็นของใคร
กันไว้ก็ได้นะครับผมกันไว้ก็ได้ก็คือสามและศูนย์นะครับเด่นจริงๆนั่นเป็นให้เป็นเลขศูนย์นะครับผมให้เป็นเลขศูนย์นะครับ ผมคิดว่านะครับ อันนี้น้อยนะครับคิดว่าไม่น่ามานะครับผมเพราะว่ามันมีสูตรดับกำกับไว้อยู่ว่าว่าว่าดับนะครับผมแปดและเก้านะครับแต่สูตรมันมันมันน้อยนะครับสูตร ซึ่งจริงๆแล้วถ้าไม่มีเลขเลขดับสองตัวนี้ นะครับกำกับนี้แสดงว่าเด่นเลยนะครับเด่นเลยก็คือแปดและเก้านะครับผมแปดและเก้าแต่ผม การันตีให้ ดับสนิทนะครับ น่าจะไม่มานะครับผม นะครับก็ นะครับเป็นแค่แนวทางนะครับก็คือสำหรับหน่วยล่างก็จะเป็นสามและศูนย์เด่นที่สุดก็จะเป็นเลขสามนะครับรองลงมาให้เป็นเอ้ยเด่นที่สุดให้เป็นเลขศูนย์นะครับ รองลงมาให้เป็นเลขสามนะครับก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดด้วยนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอบคุณมากที่รับชมนะครับก็เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะสรุปในส่วนของหน่วยล่างและ ในส่วนของ สามตัวบนและก็สองตัวล่างนะครับผมก็สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ